สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ก็เข้าสวนมานะคะ เห็นแมลงเริ่มจะมากัดกินต้นพืชต้นไม้ของเรานะคะ แต่หันไปหาอะไรก็ไม่มีอะไรที่จะนำมาไล่ได้นะคะ น้ำยาก็หมดสูตรต่างๆก็หมดนะคะ แต่พอดีเหลือบไปเห็นอะไรรู้ไหมคะ เห็นเจ้านี่ค่ะ กาแฟค่ะ ใช่แล้วนะคะกาแฟสามารถนำไปไล่แมลงได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟซอง กากกาแฟหรือว่าแม้แต่กาแฟทีนวันนะคะ ได้หมดนะคะ กาแฟเปล่าๆก็ได้ได้หมดนะคะสำหรับที่เป็นกาแฟนะคะค่ะทำไมถึงว่านำกาแฟไปไล่แมลงได้ เพราะว่าในกาแฟนะคะจะมีสารต่างๆที่แมลงไม่ชอบนะคะ สิ่งที่แมลงไม่ชอบก็คืออะไรกลิ่นค่ะ ในกาแฟก็จะมีกลิ่นที่ฉุนกลิ่นเหมือนควันไหม้หรือควันไฟนะคะ ที่แมลงไม่ชอบแล้วอีกอย่างก็คือ รสชาติขมนะคะ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แมลงไม่ชอบนะคะ เหมือนสมัยก่อนนะคะเขานำใบสะเดานะคะ ไปไล่แมลงนะคะ และป้องกันแมลงศัตรูพืชไม่ให้มาทำลายต้นพืชของเรานะคะ เพราะฉะนั้นกาแฟมีคุณสมบัติเพียบพร้อมนะคะ เหมาะที่จะนำไปไล่แมลงนะคะแต่ว่าการไล่นะคะไม่ใช่ว่าครั้งสองครั้งได้ผลนะคะ เราจะต้องใช้อยู่เป็นประจำนะคะ วิธีการใช้ในการไล่แมลงก็ไม่ยาก เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้กาแฟมาแล้วนะคะหนึ่งซองไม่ว่าจะเป็นกาแฟดำหรือว่าทีนวันนะคะ ได้หมดนะคะ แม้กระทั่งกากกาแฟนะคะ เราก็จะเตรียมน้ำนะคะ น้ำเปล่าสิบลิตรใส่กระแป๋งหรือภาชนะอะไรก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำกาแฟที่เราได้มานะคะ เพียงแค่หนึ่งซองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคนให้กาแฟกับน้ำเปล่านะคะ ละลายเข้ากันให้ดีที่สุดนะคะ ค่ะหลังจากที่เราละลายกาแฟกับน้ำเปล่าจนเข้ากันได้ดีแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำตัวนี้นะคะ ไปทั้งรดราดแล้วก็ฉีดพ่นนะคะ การฉีดพ่นเราก็จะนำตัวนี้นะคะ มาใส่ฟอกกี้แบบนี้นะคะ เพื่อนำไปฉีดพ่นได้เลยนะคะ เราจะใช้ปริมาณและอัตราส่วนเท่ากันเลยนะคะ ทั้งการฉีดพ่นแล้วก็ลดราดนะคะ เพื่อป้องกันแมลงที่อยู่บริเวณพื้นดินนะคะ หรือว่าบริเวณที่อยู่ตามใบตามต้นเขานะคะการฉีดพ่นนะคะ เราก็จะฉีดพ่นช่วงเย็นนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าแมลงจะออกหากินช่วงเย็นถึงพบค่ำนะคะ ส่วนการลดราดนะคะ เพื่อนๆก็ลดราดได้ทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปลดราดเพื่อป้องกันและไล่กำจัดแมลงกันค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ช่วยเขานะคะ เราก็จะไม่ได้กินลูกแล้วก็ผลผลิตเขานะคะ ส่วนการฉีดพ่นนะคะ เพื่อป้องกันบริเวณใบหรือลำต้นของต้นพืชนะคะสำหรับแมลงที่จะมากัดกินนะคะ ก็ฉีดได้ ช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นห้าโมงเย็นถึงพบค่ำนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแมลงจะออกหากินช่วงนั้นนะคะ เน้นนะคะ ถ้าจะให้แมลงไกลจากสวนเรานะคะ ใช้ครั้งสองครั้งจะไม่ได้ผลนะคะเพื่อนๆ เราจะต้องใช้อยู่เป็นประจำนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แมลงนะคะ กลับมาอีกนะคะ ถ้าใช้ครั้งสองครั้งจะไม่ได้ผลนะคะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรปลอดสารพิษนะคะ เพราะว่ากาแฟคนยังกินได้นะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อคนนะคะ เพราะฉะนั้นเรานำมาแค่เพื่อป้องกันและก็ไล่แมลงให้ไกลจากสวนของเรานะคะ สามารถใช้ได้บ่อยๆนะคะ ทุกสัปดาห์เลยนะคะสำหรับวิธีนี้ค่ะ สำหรับสูตรกาแฟในการไล่แมลงนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแมลงนะคะ สามารถนำวิธีนี้หรือสูตรนี้ไปไล่แมลงได้เลยนะคะ เห็นผลนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าอยากให้พืชผักของเรานะคะ ห่างไกลแมลงนะคะ ก็ควรหมั่นดูแลแล้วก็ป้องกันด้วยสูตรนี้เลยค่ะ